กับสวัสดีค่ะท่านผู้ชมคลิปนี้นุชน้อยนำโชคก็เดินทางมาหาน้ำมนต์ค่ะน้ำมนต์นี่เพิ่นฝันเด็ดฝันดีค่ะท่านผู้ชมฝันเห็นพญานาค องค์สีดำเพิ่นว่าอยู่ในถ้ำค่ะท่านผู้ชม เพิ่นให้โชคน้ำมนต์ค่ะท่านผู้ชมตัวเลขของน้ำมนต์ที่ได้มาจากพญานาคองค์ดำนั้นสิเป็นตัวใดค่ะก็เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาค่ะท่านผู้ชมก็ไปติดตามรับชมรับฟังพร้อมๆกันค่ะ ไปค่ะกับสวัสดีค่ะน้ำมนต์ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะกราบสวัสดีค่ะน้ำมนต์ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้ก็เดินทางมาหาน้ำมนต์เนาะค่ะมาติดตามตัวเลขความฝันค่ะท่านผู้ชม ได้ยินมาว่าน้ำมนต์นี่เพิ่นฝันเห็นพญานาคเมื่อคืนนี่ค่ะท่านผู้ชม เรื่องราวสิเป็นจังไดก็ให้น้ำมนต์เพิ่นเว้าสู่ฟังเนาะค่ะ ฝันว่าจังไดคะน้ำมนต์
โอ้ยฝันว่าจักย่างไปไส ย่างไปล่ะมันเป็นย่างไปล่ะไปคือเป็นในถ้ำนี่แหมในถ้ำอันนี้ถ้ำย่างลงไปล่ะมีพญานาคประตูโค้งลงไปเป็นพญานาค
ค่ะ
เพิ่นบอกว่า
อืม
มามาโตน่ะมาอาบน้ำอมฤตซะนางเพิ่นว่า
ค่ะ
เอ้า มานำกันน่ะสามคน แต่พญานาคนั่นเว้าเอิ้นผู้เดียว
พญานาคปากเป็นพร้อม
แม่น บอกว่าอันนางนางมามาโตมันอาบน้ำอมฤตซะว่าซั่น
ค่ะ
ใส่คาค่ายน้ำเด้อเพิ่นว่าใส่ขันไว้น้ำเด้อเพิ่นว่า
อืม
ขันจักบาทแล้วหลวงพ่อ100,000เพิ่นว่าอุ้ย
โอ้
100,000เนาะมันเป็นจักบาทละบาทนี่
เพิ่นว่า100,000
แม่นเพิ่นว่า100,000หนูก็เลยถามว่าโอ้ยหนูบ่มีพอแสนดอกมันบ่แม่นแสนเงินแสนข้าวแสนน้ำมึงมีเท่าใดมึงก็ใส่เท่านั้นเพิ่นว่า
โอ้ค่ะ
แสนเขาแสนหนัก
แม่น
ค่ะ
มันในความฝันน้ำมนต์ใส่จักบาทค่ะ
ห้วยบัดนี้เพิ่นก็บอกว่าซั่นมึงก็ใส่ท่ออายุมึงเด้ออายุมึงนั่นขึ้นลงเอา
อืม ค่ะ
เพิ่นบอกอายุ
ค่ะ
ก็เลยผู้ขาก็เลยว่าสิใส่42 43นี่แหล้ว 42 บาท43
เพราะว่า
บาท
อายุก็42 43
แม่นจ้ะ
บัดนี้พญานาคโตสีใดน้ำมนต์
โอ้ยสีดำคลือตัวบักใหญ่สองข้างทางหางเพิ่นนี่อ้อมทั้งหลังแต่หัวน่ะสองหัวมาอยู่จั่งซี้ หัวเพิ่นน่ะสองหัว
พญานาคสองเศียร
แม่น
โตสีดำ
ตัวสีดำ
เว้าได้
เว้าได้ เว้าได้คือคนเว้าคือ
คือเข้าคุยกันนี่แม่นบ่
แม่นเพิ่นเว้าคือคุยกัน
ค่ะ
อันคนมานำกันนั่นสองคนนั่นเพิ่นว่าโตบ่ทันใส่ค่ายโตเขามาอาบน้ำอมฤตบ่ได้เพิ่นว่าจั่งซี้ แม่หญิงนั่นอีกสองคน
ผู้ใดล่ะน้ำมนต์
จักแม่นผู้ใดบ่ฮู้ไปนำแม่หญิงนี่ซ่าน้ำมนต์เนาะ แม่หญิงก็สี่
ค่ะ
เพิ่นตัดออกสอง มัก42หั้นแหล้วเฮ
ไปนำกันก็สามคือเก่า
แม่น42 43
จำอายุน้ำมนต์
แม่นส่ำอายุน้ำมนต์เลย
บัดนี้ ในถ้าฝันเห็นพญานาคนี่เคยฝันจักเทื่อบ่น้ำมนต์
โอ้ยนี่ล่ะกำลังฝันครั้งแรกในชีวิตฝันเห็นพญานาคฝันว่าได้ต้องลงไปถ้ำพญานาคเลย
เขาไปในถ้ำเพิ่นพุ่น
แม่นเข้าไปในถ้ำเลยบ่เคยเข้าไปจักเทื่อมื้อคืนนี่สร้างได้เข้าไป
แต่ว่าพญานาคกับพญาคสีดำบ่ค่ะน้ำมนต์
พญานาคสีดำแล้วก็เว้าเป็นพร้อมเว้าได้พญานาคเว้าได้
ค่ะ ค่ะ เพิ่นมีจักโตเกาะ
มีอยู่สองโต พญานาคนะ
ค่ะ
สองโตบัดเบิ่งจั่งหนึ่งก็คือจั่งโตเดียว แต่ว่ามีหัวสองหัวจั่งซี้
อืมค่ะ
หัวสองหัว
ขับข่ายขับข่า
แม่น
เบิ่งจังหนึ่งตัวหนึ่ง
แม่น คือจั่งโตเพิ่นตวัดมาแต่หัวเพิ่นมาขึ้นจั่งซี้สองหัวอยู่จั่ง
เฮี้ยงกัน
เรียงกันเลย
อ๋อค่ะ
เป็น
ในความฝันน้ำมนต์ไปหยังจั่งได้ไปพ้อพญานาค
จักฝันว่าไปไสเขาเจ้าชวนว่าไปเฮ็ดบุญเฮ็ดหยังเถาะว่าซั้นไปผัดลงไปถ้ำพญานาคเพิ่นละเอิ้นไปอาบน้ำอมฤตบัดนี้
อืม
ก็เลยได้อาบอยู่ผู้เดียว
น้ำอมฤตนี่ก็คือน้ำศักดิ์สิทธิ์เนาะ
แม่นจ้ะ
ค่ะ
มีน้ำอบน้ำหอมมีดอกไม้ลอยเต็มคันนั้นได้อาบอยู่ผู้เดียว
คนหลายบ่น้ำมุน
คนน่ะมีหลายโพด แต่เพิ่นน่ะเอิ้นเข้าไปอยู่ผู้เดียว
เพิ่นเอิ้นน้ำมุนเข้าไป
จ้ะ
แต่ว่าเพิ่นให้ใส่ค่ายพร้อม
สองคน แม่น ค่าย100,000
ค่าย100,000
อืมค่ะแสนหนึ่งแต่
แม่นจ้ะ
บ้าน
ว่าหั้นเป็นแสนเข้าเพิ่นว่าบ่
น้ำมุนก็ตกใจเนาะว่า
แม่นจ้ะ ตกใจแล้ว
บ่มีเงินเป็นแสน
น้ำมนต์ จ้ะน้ำมนต์ก็เลยว่าโอ้บ่มีเงินเป็นแสนดอกค่ะแม่ก็ใส่ตามอายุมึงติล่ะก็เลยสิใส่ตามอายุเจ้าของนั่นล่ะค่ะ
บัดนี้ถ้าให้น้ำมนต์ตีตัวเลขว่าฝันเห็นพญานาคนี่น้ำมนต์สิตีตัวใดคะ
โอ้ยพญานาคเนาะบ่เคยเห็น ตามจริงแต่ตอนนั้นถ้าว่าฝันเห็นงูงูก็สามงูกับพญานาคก็สิบ่เดียวกันบ่342 352ซั้นบ่
342 352
แม่นหัวก็ห้าเด้
ค่ะ
ค่ะ แต่ว่าเพิ่นว่าแสนเขาเนาะแต่โบราณโบราณ12
จ้ะ
กิโลจังเป็นแสนหนึ่ง
อืม
แต่พอแต่แม่เนาะเพิ่นสั่งเขากันขาย
จ้ะจ้ะ จ้ะ
12 โลเพิ่นเอิ้นแสนหนึ่ง
อืม
แต่บ่คือสิ่งของเราเนาะสิ่งเราสั่งอันนั้นสั่งนี้ก็เป็น10ขีดเป็นโลเนาะ
เพิ่นใส่สิ่งหางสิ่งหางแต่พ่อแต่แม่
แม่นค่ะ แต่พอแต่แม่เพิ่น12กิโลเป็นแสนหนึ่ง
แม่น ก็ตามเขาตามเพิ่นว่าแสนก็ใส่12ไปนำ
กันไว้เนาะน้ำมนต์
ค่ะ
กันไว้จ้ะ
เนาะ
ค่ะ เป็นตัวกันเนาะ
จ้ะ
แต่ว่าที่แน่ๆนั่นคือ 342 352
จ้ะ จ้ะ
อายุน้ำมนต์นั่น42ย่าง43ปีเนาะค่ะเนาะ
จ้ะ จ้ะ
12 กิโลนี่มันก็สิเท่ากับเพิ่น เป็น120 กิโลจังซี้เนาะเป็นแสนหนึ่งเนาะ
แม่นแม่น
จั่งใดก็ให้ท่านผู้ชมเอาไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
ถ้าท่านผู้ชมท่านใดเคยฝันเห็นพญานาคแล้วแปลตัวเลขเป็นตัวใดก็ฝากคอมเมนต์ใต้คลิปเนาะ ส่วนตัวน้ำมนต์กำลังเคยฝันเห็นเนาะน้ำมนต์เนาะก็เลยตีบ่ได้ว่าพญานาคนี่สิเป็นตัวใดก็เลยว่าเห็นหัวเพิ่นสองหัวก็เลยตีเป็น52
จ้ะ จ้ะ
ค่ะ
เรื่องราวความฝันของน้ำมุนมีหยังเพิ่มเติมบ่ค่ะ
บ่จ้ะ รู้เมื่อขึ้นมาว่าแม่นอันอีหลีแล้วเป็นความฝันหยังวะ
ค่ะ
<laughs> ค่ะ
ค่ะ ขอบคุณแนวทางความฝันที่ให้ท่านผู้ชมทางบ้านเราเอาไปเป็นแนวทางเนาะน้ำมุนเนาะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณ
ขอบคุณค่
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ะ ค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้นุชน้อยนำโชคก็สิพาท่านผู้ชมมาสรุปตัวเลขความฝันของน้ำมนต์ค่ะ น้ำมนต์นี่เพิ่นฝันค่ะท่านผู้ชมฝันว่าได้ไปถ้ำค่ะ ไปในถ้ำไปพ้อพญานาคองค์ดำค่ะ แนมเบิ่งจั่งหนึ่งก็คือเพิ่นมีสองเศียรค่ะท่านผู้ชม มีสองหัวเนาะพญานาคนั้นเว้าได้ค่ะ เอิ้นน้ำมนต์ให้ไปอาบน้ำอมฤตค่ะ น้ำมนต์เพิ่นก็สิไปเนาะค่ะ เพิ่นบอกว่าให้ใส่คาคายค่ะ ให้วางขันเนาะค่ะเนาะ 100,000ค่ะท่านผู้ชม ในความฝันน้ำมนต์เพิ่นก็ตกใจค่ะ ว่าเพิ่นบ่มีเงินแสนเนาะ พญานาคเลยบอกว่าแสนเงินแสนข้าวค่ะ ให้ใส่ส่ำอายุน้ำมนต์ค่ะท่านผู้ชม น้ำมนต์เพิ่นก็อายุ 42 ย่าง 43 ปี บัดนี้น้ำมนต์เพิ่นก็ตีตัวเลขให้ค่ะท่านผู้ชม 342 352 กัน 120 ก็ให้ท่านผู้ชมเอาไปพิจารณาเบิ่งค่ะ เอาไปตัดเล่นหมุนเล่นเอาไปเป็นแนวทาง ในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่ 16 สิงหาคม 2567 คลิปนี้นุชน้อยนำโชคก็ขอให้ท่านผู้ชม มีโชค มีลาภเฮงๆ ปังๆ รวยๆ ถูกลอตเตอรี่รางวัลใหญ่กับแนวทางตัวเลขของน้ำมนต์กันทุกคนค่ะ นุชน้อยก็ขอบคุณท่านผู้ชมที่กดเข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้จนจบคลิปเนาะค่ะ ถ้าผู้ใดยังบ่ทันได้กดติดตามนุชน้อยนำโชคก็ขอฝากช่องนำแหน่เด้อค่ะ ฝากช่องนุชน้อยนำโชคไว้ในอ้อมอกอ้อมใจ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่สิบ่พลาดแนวทางตัวเลขเด็ดๆ ความฝันดีๆ ที่นุชน้อยได้เดินทางไปติดตามมาฝากท่านผู้ชมนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ